สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ น้องฟ้าใสนะคะจะมาสอนวิธีการทำผัดกะเพรานะคะ แบบน้องฟ้าใสเองค่ะ ให้ถ้างั้นไปดูกันเลยค่ะขั้นแรกนะคะต้องใส่ <laughs> กระเทียมก่อนนะคะ ใส่เลยค่ะ วู้ วู้สุดยอดเลยค่ะ อุ้ย <laughs> โอ้ยอดเยี่ยมไปเลยนะคะ แล้วก็คนนะคะให้มันกระเทียมมันหอมๆก่อนนะคะ อันดับสองค่ะ หอมยังคะนี่ ฮะ ขั้นตอนที่3นะคะก็คือใส่หมูลงไปเลยค่ะ โอ้ ใส่หมูสับลงไปเลยนะคะ ขั้นตอนที่3ค่ะ ว้าว น่าจะอร่อยนะคะ ยักเขียว ยักเขียวยักเขียวต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่4นะคะ ก็คือใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ ใส่เลยค่ะจะได้อร่อยอร่อยนะคะ ถ้าไม่มีเครื่องปรุงก็คือไม่ค่อยอร่อยมากนะคะ แต่อร่อยอยู่แล้วแหละฟ้าใสทำ นี่อันนี้ก็คือผสมกันอยู่แล้วนะคะ ไปคนให้เข้ากันเลยค่ะ จะได้อร่อยอร่อยนะคะ นี่กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ ว้าวน่ากินจังเลย อยากกินแล้วค่ะตอนนี้หิวหิวค่ะ ว้าว พอหมูเสร็จนะคะ แล้วก็ใส่กะเพราลงไปเลยค่ะ มีแช่น้ำไว้อยู่แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะอุ้ยร้อน นี่ค่ะ ก็ใส่กะเพราลงไปแล้วนะคะอาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นคนชอบกินกะเพราค่ะ มองมาดูใกล้ๆเลยค่ะ ว้าว นี่ค่ะ หน้าตาอาจจะดูไม่สวยแต่ว่ารสชาติอร่อยแน่นอนค่ะ ไม่สะอึกเลยค่ะ ว้าว คนทำอยากกินเลยนะคะ คนทำอยากกินเองเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว ต่อไปนะคะก็คือปิดแก๊สค่ะ โอ้โห ควันเต็มเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็คือตักใส่จานเรียบได้เลยค่ะ โอ้ยังไม่เรียบร้อยค่ะ ว้าว โอ้น่ากินจังเลยอุ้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 ยตักไม่ค่อยเป็นเลยค่ะ เว็บ ว้าว น่ากินจังเลย ต้องอร่อยมากแน่ๆ ปึ๊บ ทำไม่เป็นเลยค่ะ นี่ค่ะทำเสร็จแล้วนะคะมาดูใกล้ๆเลยค่ะ โหน่ากินไหมคะน่าจะอร่อยนะคะอุ๊ยอร่อยมากๆเลยแหละ อยากกินแล้วค่ะถ้างั้นไปกินกันเลยค่ะ นี่ค่ะลืมแนะนำไปนะคะมีเฟรนช์ฟรายด้วยค่ะขยับมา นี่ค่ะมีเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะใส่ ผงพริกลงไปด้วยนะคะ ถ้างั้นมาลองชิมกันเลยค่ะ เดี๋ยวลองชิมจาก ผัดกะเพราก่อนเลยนะคะ กระเทียม มาลองชิมกันเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ไม่กินเลยค่ะ อร่อยค่ะอยากกินอีกคำแต่ว่ากินเฟรนช์ฟรายกันก่อนนะคะนี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ถึงจะเผ็ดไปหน่อยแต่ก็แซ่บๆมากินกันเด้อ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย